สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตาม แนวความคิดต่างๆที่นำเสนอไปหลายๆคลิป สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็น คลิปที่เกี่ยวกับคนที่รักต้นไม้ เป็นแบบกระถาง ที่ มีความจำเป็นที่จะต้องไปเที่ยว หลายๆวันไม่ได้อยู่บ้าน แล้วก็มีความห่วงว่าต้นไม้ใครจะรดน้ำ ก็จะมีแนวคิดให้เพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นขวดหยดน้ำแบบนี้นะครับขวดหยดน้ำ ก็คือ สามารถที่จะหยดน้ำได้ นี่หยดน้ำได้นะครับ จะปรับแรงปรับอ่อนได้หมดนะครับหรือจะปิดก็ได้ นะครับ อย่างนี้ ก็จะหยดมาได้ นะครับ ก็การทำก็ไม่ยากนะครับ คุณมีอุปกรณ์คือขวดน้ำยี่ห้อใดก็ได้นะครับยี่ห้อใดก็ได้เลย เพียงเราจะเจาะรูที่ฝา แล้วก็จะใส่วาล์วหยดน้ำ นะครับใส่วาล์วหยดน้ำเนี่ยก็จะเสร็จเลย คุณก็สามารถที่จะ นำไปแขวนไว้กับต้นไม้หรือจะวาง ฝังวางเอาไว้ที่กระถางต้นไม้ก็ได้นะครับ ซึ่ง1ขวดเนี่ย ก็จะอยู่ได้ 2 ถึง 3 วัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปหลายวันคุณก็ต้อง วางหลายขวดหน่อย สำหรับต้นไม้ ที่มีใบเยอะคุณก็ต้องวาง2ขวดขึ้นไปนะครับเพราะต้นไม้ใบเยอะมันก็จะคายน้ำเยอะ วิธีทำในขั้นต้นก็ไม่ยากเลยครับคุณมีขวดนะครับ ตอนที่ทำยังไม่ต้องใส่น้ำก็ได้นะครับแต่อันนี้คือเพื่อความสะดวกในการ ทดสอบว่าหยดน้ำให้คุณเห็นได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงแต่คุณเนี่ยมีอุปกรณ์ก็คือไปซื้อวาล์วหยดน้ำเนี่ย มันเป็นวาล์วที่ใช้อเนกประสงค์หยดน้ำก็ได้แบ่งอากาศสำหรับตู้ปลาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็จะหาซื้อได้กับ ที่ห้าง ไม่ว่าจะเป็นห้าง เทสโก้โลตัสในโซนของที่เป็น อุปกรณ์ทำสวนหรือไม่ก็ร้านไทยวัสดุ หรือ Global ก็มีนะครับ หรือ Home Pro ก็มีเหมือนกันนะครับคุณก็หาซื้อได้นะครับ ส่วน อุปกรณ์ใช้เจาะเนี่ยคุณจะมีสว่าน นะครับ แล้วก็ดอกสว่าน ดอกสว่านเนี่ยเราใช้ขนาด4มิลนะครับเพราะ4มิลเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับ ตัวหัวของที่จะเสียบเข้าไปที่ฝาได้พอดี จึงต้องใช้4 มิลนะครับ แล้วก็เอานำมาประกอบกับสว่านไฟฟ้าของคุณ จะเป็นไฟฟ้าแบบ แบตเตอรี่ หรือเป็นไฟฟ้าสว่านไฟฟ้าแบบ จะเสียบไฟบ้านก็ได้ นะครับ ง่ายๆนะครับก็คือว่า นำการเจาะแบบนี้ได้เลย นะครับ ปรับความเร็วไว้ที่ เบอร์2ก็พอไม่จำเป็นต้องเร็วมากนะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์1ก็จะเร็วมาก อันนี้เบอร์2ก็จะช้าหน่อย เป็นเบอร์2ก็ได้ครับ ช้าหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีแรงสะบัด สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เจาะสว่าน เดี๋ยวมันจะสะบัดโดนมือนะครับ เรามาเริ่มต้นก็คือว่าคุณเตรียมขวดมา ฝาก็คือให้มันปิดน้ำได้สนิทนะครับ แล้วก็เจาะลงไป เริ่มกันเลยนะครับ เจาะลงไปแบบนี้ นะครับ กดลงนิดนึงแล้วก็เหนี่ยวกดลงไปนิดนึงแล้วก็เหนี่ยวไกก็จะเสร็จเลย นะครับ มันจะง่ายมาก มีขี้นะครับ คุณก็ไม่เป็นไรฮะเอาขี้เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ แต่ถ้ามันเยอะออกมาก็ ดึงมันออกนิดนึง แต่ระวังอย่าให้รูฉีกนะครับ แต่แนะนำให้ ยัดเข้าไปจะดีที่สุด มันจะได้เกิดความแน่น นะครับ เอาเนี่ยดัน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 เข้าไปนะครับ แล้วคุณก็ ยัดเข้าไปนะครับ เอาด้านมันจะมี ด้านสั้นด้านยาวนะครับ คุณเอาด้านยาวยัดเข้าไป ยัดแบบนี้ นะยัดแบบนี้เรียบร้อย ก็สามารถที่จะ อุ้ยอันนี้ยังไม่ได้ปิดน้ำนะปิดวาล์วก่อน ปิดวาล์วเห็นไหมน้ำไม่หยดนะครับ เปิดวาล์วทีละน้อย เนี่ยหยดแล้วนะครับ หยดลงมาแล้ว จะเอาช้าเอาเร็วได้หมดนะครับ นี่จะค่อยๆหยด เห็นไหมฮะค่อยๆหยดเรียบร้อย ก็จะเรียบร้อยครับสำหรับ ขวดหยดน้ำที่จะไปวางในกระถางต้นไม้ของคุณ หรือจะเอาเชือกผูกติดกับต้นไม้ไว้ก็ได้นะครับ นะ หรือจะเอา อะไรมาพิงมันข้างๆเอียงๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้มันหยดลงไป ก็ได้เหมือนกัน ครับ มันก็มีคำถาม สำหรับคลิปที่แล้วที่ทำไปเนี่ยคำถามว่าอ้าวแล้วถ้าไม่มีสว่านไฟฟ้า นะทำยังไงล่ะ ที่บ้านคุณก็ต้องอย่างน้อยคุณต้องมีดอกสว่าน4มิลก่อน นะครับ เป็นดอกสว่านเจาะเหล็กนะครับ ดอกสว่านเจาะเหล็กก็จะมีเกลียวทีๆแบบนี้นะครับ เป็นดอกสว่านเจาะเหล็ก นะเกลียวทีๆอย่างเงี้ยมันทำให้ เฉือนขอบฝาทำให้รูได้สวยสวยกว่า นะเพราะฉะนั้นที่คุณซื้อเนี่ย คุณก็ต้องซื้อดอกสว่านที่ เกลียวเยอะๆนะครับ มันจะทำให้เจาะรูได้สวยกว่านะครับ รูจะไม่ฉีกน้อยอ่ะมันรูจะฉีกน้อยกว่า นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีดอกสว่านทำยังไงนะครับ คุณก็ต้อง เอาดอกสว่านเนี่ยครับไปลนกับไฟเตาแก๊สนะครับ ทุกบ้านต้องมีเตาแก๊สอยู่แล้ว นะครับ ก็เอาไปลนกับไฟเตาแก๊สนะครับ หรือไฟแช็กก็ได้แต่ไฟแช็กจะมีเขม่า ถ้าเป็นไฟแช็กที่ไม่มีเขม่าก็ใช้ได้นะครับ ก็อันนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์แทนเตาแก๊สนะครับ หรือว่าไฟแช็กที่ไม่มีควัน มันก็จะมีเปลวไฟออกมานะครับ เปลวไฟออกมาซึ่งอาจจะมองไม่เห็นนะ มันสว่างไปนิดนึง นะครับ ก็สามารถที่จะเอามาลนได้ ลนกับไฟทำให้ร้อนนะครับ เอาแค่พอร้อนนะครับ อย่าถึงขั้น ร้อนเกินไป เอาแค่ร้อนนะครับ แล้วก็มาจี้เข้าไปอย่างนี้ครับเนี่ยจี้เข้าไปอย่างนี้ก็จะพอดี สามารถเจาะรูได้เหมือนกันลนทีละน้อยนะครับ แล้วก็เจาะรูเข้าไป นะครับ มันก็จะเจาะรูได้เหมือนกันนะฮะเนี่ยเจาะรูไปแล้วเนี่ย ทำง่ายๆอย่างนี้ เอาแค่พอร้อนนะครับนะ อย่าถึงขั้นร้อนเกินไปนะครับ ต้องใช้ทดลองดูนะครับ ก็จะแก้ปัญหาในเรื่องของคนที่ไม่มีดอกที่ไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นเครื่อง สว่านไฟฟ้านะครับสำหรับคนที่ไม่มีสว่านไฟฟ้าคุณก็ต้องไปซื้อดอกสว่านนี้มา แล้วก็ใช้กับเตาแก๊สหรือไม่ก็ไฟแช็กของคุณนะครับ ตามที่แนะนำ ก็สามารถที่จะเจาะรูได้เหมือนกัน นะครับ ดอกสว่านอันเดียวกัน คราวนี้ ก็เป็นการตอบปัญหาสำหรับคลิปที่แล้วที่หลายๆท่านถามเข้ามาว่า ไม่มีอุปกรณ์ เจาะสว่าน ทำยังไงนะครับ ก็ใช้วิธีลนความร้อนเอาก็ได้นะครับ แต่สำหรับก็เลยอยากจะแนะในทำในคลิปที่2นี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำในเพิ่มเติมนะครับสำหรับ คนที่ มี ทำ1ขวด แล้วเรามีต้นไม้ขนาดเล็ก 2-3 กระถางนะครับ จะทำยังไง ในอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีเครื่องแยกกันแบบนี้นะครับเห็นไหมมีเครื่องแยกแล้วก็มีสาย คุณก็สามารถซื้อสาย ซื้อเครื่องแยกนะครับ มาแยกได้ สามารถที่จะต่อแยกกันได้นะครับนี่ต่อเพิ่มเติม นะ ต่อเพิ่มเติมเป็น2ทาง3ทางได้หมดเลยนะครับ2ทาง3ทาง ทำให้1ขวดเนี่ยสามารถหยดได้ถึง2กระถาง เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม ก็จะสามารถหยด ได้2กระถางพร้อมๆกันเลยนะครับโดยใช้ขวดเดียว นี่เห็นไหมครับ นะฮะ ก็คลิปนี้ก็เป็นการตอบโจทย์ตอบปัญหาที่ถามกันเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ ว่าไม่มีดอกสว่านทำยังไงนะครับ ก็แนะนำเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลยทำคลิปเพิ่มเติมให้สามารถหยดได้2กระถางด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะตอบปัญหาของหลายๆท่าน นะครับ แล้วก็ ที่ถามเข้ามาด้วยว่าต้นไม้ต้นใหญ่ๆมีดอกมีใบเยอะๆทำยังไง ก็คือต้องวางเข้าไป2ขวดนะครับ2ขวด3ขวดวางเข้าไปได้เลยนะครับ ต้นใหญ่ๆนะครับ ก็หวังว่าจะตอบปัญหาทุกๆท่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีอะไรก็ถามเข้ามาอีกนะครับสำหรับคลิปหน้าจะตอบคำถามให้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ หวังว่าคงจะใช้และได้เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่รักต้นไม้กลับมาแล้ว ต้นไม้ก็ยังอยู่ กับท่านต่อไปนะครับ นานชั่ว อยู่กับท่านต่อไป โดยที่ท่านไม่ต้องไปซื้อต้นไม้ใหม่ นะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ